สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับวันนี้วันที่ 22 สิงหาคม 2564 นะครับ วันนี้แกมีรถแนะนำที่อยู่ในร้านนะครับคันนี้เป็นยันมา EF 352T นะครับเครื่องเกียร์ดีนะครับไปดันผาน 4นะครับคันนี้ ยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ ใช้งานได้ทุกระบบนะครับมีว่าซึมมีอะไรบ้างนะครับ ยางหลังดีนะครับ 90% ผ่านก็ใช้งานได้นะครับระบบไฮดรอลิกปกตินะครับโฟวินใช้งานได้ยางหน้าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ราคาอยู่ที่ 155,000 บาทนะครับ 155,000 บาท ส่งฟรีให้300 กิโลเมตรแรกนะครับคันนี้ Ford 6,600 นะครับ ยางหน้าใหม่เปลี่ยน หลังคาให้ใหม่แบตเตอรี่ใหม่นะครับ หม้อน้ำใหม่นะครับเช็คสภาพพร้อมใช้งานนะครับ ยางหลัง 80% นะครับ ราคาอยู่ที่ผ่าน7นะครับ 275,000 บาทนะครับ สีสันสวยๆเช็คสภาพพร้อมใช้นะครับ 275,000 บาทแถมท่อซิ่งให้นะครับท่อเป็นสแตนเลสนะครับ 275,000 บาทส่งฟรี300 กิโลเมตรแรกนะครับคันนี้เป็นคูโบต้า L 3408 นะครับตัวรถใบดัน กับ1,300นะครับช่วงนี้1,300เยอะขาย1,300แล้วกันตัวรถใบดัน1,300ราคา 155,000 บาทนะครับก่อนปรับสภาพเหมือนกันนะครับ เช็คสภาพพร้อมใช้ 185,000 บาทนะครับ คันนี้เป็นคูโบต้า L4708 นะครับเข้ามาเมื่อวานนี้ติดจองไปแล้วนะครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับไปบุรีรัมย์ คันนี้ยังอยู่นะครับคูโบต้า24แรงนะครับตัวรถกับหาง3นะครับ เครื่องเกียร์ดีพอใช้ได้นะครับเพลาเดียวนะครับ 49,000 นะครับส่งฟรี100 กิโลเมตรแรก อันนี้2คันนะครับเป็น อิสกิ NT 540 นะครับ 410,000 บาทนะครับอันนี้เช็คสภาพพร้อมใช้ 300,000 พูดผิด 310,000 บาทนะครับปี59เช็คสภาพพร้อมใช้งานนะครับ ถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ400,000 310,000 บาทนะครับคันนี้เป็น คูโบต้า4018 นะครับคันนี้ปี61นะครับยางเปลี่ยนให้ใหม่4เส้นนะครับ ราคา 410,000 บาทนะครับคันนี้ สวยๆเดิมๆนะครับ เช็คสภาพเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะครับพร้อมใช้ ไปชมรถ คันนี้เป็นคูโบต้า V2140 นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับ สีเดิมนะครับ เก็บสภาพพร้อมใช้งานนะครับตัวรถใบดันนะครับ 160,000 บาทนะครับคันนี้ 2140 ปี 58 นะครับ คันนี้เป็นคูโบต้า L3608 นะครับเครื่องเกียร์ดีครับยางดี4เส้นนะครับยางหลัง 80% ยางหน้าสัก 70% นะครับ สวยๆเดิมๆ 159,000 บาทนะครับตัวรถใบดันแล้วก็ผาน ตัวนี้เป็นผานคูโบต้า5ใบนะครับผาน5ใบเต็มอยู่นะครับ คันนี้คูโบต้า L3408 นะครับตัวนี้เป็นตัวธรรมดานะครับติดสติ๊กเกอร์ DI นะครับ ยางก็อยู่ที่ยางหน้า 70% ยางหลังก็ประมาณ 70% นะครับ เช็คพร้อมใช้นะครับ เก็บรั่วซึมให้เปลี่ยนถ่ายของเหลวเช็คระบบไฟให้ เรียบร้อยนะครับคันนี้ 185,000 บาทนะครับส่งฟรี300 กิโลเมตรแรกนะครับ เราก็พามาชม ลูกค้าไอ้ข้างหลังนะครับ ด้านหลังคันนี้เป็น คูโบต้า 4708 นะครับคันนี้เก็บสภาพแล้วสวยๆเลยนะครับ ลูกค้าสั่งจองไว้นะครับจากไปเชียงใหม่นะครับคันนี้ นี่รถที่เราเก็บงานให้ลูกค้านะครับ ชุดท้ายนี้เปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับฟืนไฟครบนะครับ สนใจรถเก็บสภาพนะครับ ติดต่อได้นะครับ 0850876581 นะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรนะครับคันนี้ลูกค้าสั่งจองไว้คันนี้อีกคันหนึ่งนะครับคันนี้ไปขอนแก่นนะครับลูกค้าโอนจองมาไม่ได้มาดูรถนะครับเก็บสภาพให้ เสร็จแล้วนะครับ รอแต่ลูกค้า ได้เลือก มาเอารถนะครับจัดส่งให้นะครับ อันนี้ก็เก็บสภาพเหมือนกันนะครับสีสันสวยๆ ระบบฟืนระบบไฟ เช็คให้เรียบร้อยนะครับ อุปกรณ์ผาน3เรามีหลายตัวนะครับอันนี้จะเป็นผาน3ของ รถฟอร์ดนะครับ รถไถรุ่น M นะครับ1ตัว1พวง อันนี้2พวงนะครับ ตัวนี้อีกตัวนะครับ3พวง รุ่น M นะครับแล้วก็เป็นรุ่นใส่45 50แรงรุ่น L นะครับ รุ่น M ก็อยู่ประมาณ 27,000 นะครับราคา ขึ้น L ก็แล้วแต่สภาพนะครับ ตัวนี้สวยๆเลยผาน3ของคูโบต้านะครับ ตัวนี้ 22,000 นะครับ อย่างตัวนี้ราคา 19,000นะครับ 19,000 บางตัวก็สัก 18,000 17,000 อะไรแล้วแต่ครับต่อรองได้นะครับ มีหลายตัวอยู่นะครับ ชุดโครงใบดันของ 47 แรงนะครับ ยังอยู่นะครับ ดูดิลูกค้าหาเงินมาไม่ทันที่ตอนนั้นวัดจิตจองไป ตัวนี้ยังอยู่นะครับ ใครอยากได้นะครับ ชุดใบดันนะครับ ราคา 28,000 นะครับ ชุดใบดันใส่ 47 แรงนะครับ คันนี้เป็นคูโบต้า L3 408 นะครับ ยังว่างอยู่คันนึงนะครับคันนี้ รอเก็บสภาพให้นะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ 0850876581 นะครับ หรืออุปกรณ์ต่อพ่วงเราก็มีอยู่ฝั่งนู้นนะครับ เป็นพวกโรตารี่ของมือหนึ่งมือสอง ผานขุดมันผานยกล่องนะครับ โรตารี่ราคาไม่แพงนะครับส่งทั่วไทยนะครับ ของดีมีคุณภาพจากโชคชัยนะครับ CM โชคชัยนะครับ สนใจติดต่อได้นะครับว.เจริญรถบ้านร้านเดียวกันนะครับ 0850876581 นะครับ หรือติดตามทาง Facebook ผมนะครับ จะเป็นร้านป้ายเดิมนะครับว.เจริญยนต์นะครับว.เจริญยนต์วังสามหมออุดรมอสซีเคนะครับ ติดต่อทักเข้ามาได้นะครับ ทางเฟซ add ไลน์เบอร์นี้นะครับ 0850876581 นะครับว.เจริญแทรกเตอร์ อันนี้จะเป็นว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ ครับขอบพระคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับ